สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ ลุงหม่องก็จะมาแนะนำ มาบอกวิธี ต้ม น้ำชาเขียว ไว้เป็นวัตถุดิบในการชงชาเขียวขายนะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆท่านผู้ชมหลายท่านได้ถามและคอมเมนต์มาถามลุงหม่องว่า ลุงหม่องครับวิธีต้มชาเขียวนั้นมีวิธีทำยังไง นะครับ เพื่อเพื่อ ผมจะได้เอาไปทำ แล้วก็เอาไปชงขายลูกค้าซึ่งมันจะมีวิธีเหมือนการต้มชาแดงหรือเปล่า วันนี้ลุงหม่องก็เลยมาสาธิตมาแนะนำวิธีการต้มชาเขียวเก็บไว้เป็นเบส เป็นวัตถุดิบ ใช้ในการชงขายให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งจะมีกรรมวิธี ในการต้ม ใช้เวลาต้มยังไงนั้น เชิญเพื่อนๆท่านผู้ชม ติดตามกันเลยครับลุงหม่องจะมา ต้มจะมาบอกวิธีต้มแล้วก็ แสดงวิธีทำสาธิตวิธีทำให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันเชิญเลยครับแรกเราก็จะมาเตรียมหม้อนะครับ แล้วก็เตา เตาไฟฟ้านะครับ หากเพื่อนๆท่านผู้ชมไม่มีเตาไฟฟ้าจะใช้เตาแก๊สหรือเตาถ่าน เตาอะไรก็ได้นะครับแต่ที่ลุงหม่องที่มันจำกัดลุงหม่องก็เลยใช้เตาไฟฟ้าแทนนะครับ แล้วก็เตรียมหม้อนะครับ ใส่น้ำเข้าไปในหม้อเนี่ยนะครับ สองจุดห้า ลิตร นะครับเมื่อเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเปิดไฟต้มน้ำให้ร้อนให้เดือดกันนะครับหลังจากที่เราต้มจนน้ำเดือดอย่างนี้แล้วนะครับ จนน้ำเดือดแล้วให้ปิดไฟเลยนะครับให้ปิดไฟเลยนะ อ่าให้ปิดไฟ จากนั้นเราก็จะมาเติมผงชาเขียวกันนะครับ สิบสองช้อนโต๊ะนี่นะครับสิบสองช้อนโต๊ะนะต่อน้ำ สองจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับสิบสองช้อนโต๊ะนะ จากนั้นเราก็จะมาคน คนคนนะครับคนผงชาเขียวกับน้ำร้อนนี่ ให้ ผงให้น้ำชาออกมานะครับ ประมาณสักสามนาทีนะครับเราแช่ไว้คนไว้อย่างนี้นะประมาณสามนาทีนะ นะครับ สามนาที เอคนนะครับ คนคนให้ผงชานี่มันนั่นไปเรื่อยๆ จะได้น้ำชาจะได้ออกมานะครับ น้ำชาเขียวจะได้ออกมาแล้วก็คนคนอย่างนี้นะครับ ประมาณสามนาที จำไว้นะครับ พอน้ำเดือดปุ๊บ ให้ปิดไฟเลยนะครับ ให้ปิดสวิตช์ไฟเลยนะครับ หรือถ้าเป็นแก๊สก็ให้ปิดแก๊สเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ผงชาเขียวลงไป สิบสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปแล้วก็คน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 อย่างนี้นะครับ ให้ชาให้ผงชาอยู่ในน้ำร้อนนี่ประมาณสักสามนาทีนะครับ อย่าให้เกินกว่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกินไปเดี๋ยวมันถ้าแช่นานไปมันจะขมนะครับ ชาเขียวนี่ไม่เหมือนชาแดง ครับ คนคนคน ให้เข้ากันให้ผงให้น้ำชาเขียวนี่ออกมานะครับ นี่นะครับก็จะได้สีชาที่เข้มข้น หลังจากนั้น เราก็จะมากรองนะครับ เราก็จะมากรองนะครับ กรองไอเนี่ยนะครับ น้ำชาเนี่ยนะ จากที่เราต้มในเนี่ยหลังคนครบสามนาทีแล้วเราก็จะมากรอง ครับ ใช้ใช้ถุงกรองอย่างเงี้ยนะครับ กรองลงไป อ่า ครับ เทลงไปในเหยือกกรองไปในเหยือกนะครับ ครับกรองนี่นะเราใช้ถุงกรองนี่นะกรองไปลงไปใส่ในเหยือกอีกอันนึงนะครับนี่นะใช้ถุงกรองนี้นะครับ ตักให้หมดนะครับอยู่ในนี่นะ แล้วเราก็จะได้น้ำชาเขียวเก็บไว้ใช้นะครับไว้ชงชาเขียวนะครับ สีก็จะสวยจะเข้มข้นกลิ่นก็จะหอมนะครับ <coughs> นี่แหละครับเราก็ได้เราก็จะได้น้ำชาน้ำชาเขียวเก็บไว้ใช้ชงนะครับ อ่า อ่าในช่วงที่ว่า เราจะใช้ชงขายนะต่อไปถ้าเหลือเก็บถ้าเหลือเราก็เก็บไว้แช่แช่แข็งนะครับแช่เย็นไม่ใช่แช่แข็งแช่ตู้เย็นหรือว่าแช่ถังน้ำแข็งให้มันเย็นๆเก็บไว้ได้ประมาณ สามสี่ วันนะครับเดี๋ยวลุงมองจะให้ดูสีของน้ำชานะครับ อ่า นี่นะครับสีก็จะได้ สีของน้ำชา ชาเขียวสีเข้มข้นนะครับเวลาเราไปชงสีก็จะสวยแล้วก็ มีกลิ่นหอมนะครับ โอเคนะครับนี่คือวิธีต้ม ชาเขียวเพื่อว่าเก็บไว้เป็นวัตถุดิบใช้ในการชงขายให้ลูกค้าโอเคนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชม วิธีต้มน้ำชาเขียวเก็บไว้ใช้ เป็นวัตถุดิบในการที่เรา จะใช้ชงชาเขียวขายให้กับลูกค้านั้น ผ่านไปแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าหากทำตามกรรมวิธีที่ลุงหม่องบอกนั้น เราก็จะได้น้ำชาเขียวที่เข้มข้น มีกลิ่นหอมนะครับ เก็บไว้ใช้ได้หลายวันนะครับ ถ้าหากเรา ต้มเสร็จแล้วเรากรองไว้อย่างนี้นะครับ ปล่อยให้มันเย็น สามารถเก็บไว้ได้ถึง สามสี่ วันนะครับ แช่เย็นไว้นะ ใส่ไว้ในตู้เย็นในช่องธรรมดา แล้วก็ หรือไม่ก็ใส่ไว้ในถังน้ำแข็งที่มันเย็นๆนะครับ กรองใส่ขวด หรือว่าใส่ถุงพลาสติกมัดปากแช่ไว้ก็ได้ แต่ว่าใส่ถุงพลาสติกมัดปากนี่มันบางทีเราใส่ไว้ในถังน้ำแข็งหรือว่าในตู้เย็นบางทีเราไปหาอะไรในตู้เย็นมันอาจจะไปโดนและแตก นะครับ ลุงหม่องแนะนำให้ใส่ขวดดีกว่า เก็บไว้นะครับ แล้วมันจะได้เย็นจัดด้วยนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ วิธีต้มชาเขียว อ่า มันก็ไม่ยาก เหมือนที่ลุงหม่องแนะนำให้นั่นแหละครับ ตามวิธีตามขั้นตอนที่ลุงหม่องทำนั่นแหละครับ อย่าให้เกินเวลาที่ลุงหม่องบอกนะครับ เพราะว่าบางทีชาเขียวถ้าหากแช่หรือว่าต้มไว้นานๆมันจะออกรสขมนะครับ เพราะพวกนี้มันจะมีสารอยู่ในตัวของมัน สารที่มีความฝาดความขมนะครับ ถ้าต้มไปนานๆเคี่ยวไปนานๆมันก็จะออกมาเยอะ นะครับ ถ้าหากอย่างนี้ เราแช่ไว้อย่างนี้สักสองสามนาทีเสร็จแล้วเราก็กรองเก็บไว้เลยเลยนะครับ ในคลิปหน้า ก็จะเป็น เมนูนะครับลุงหม่องจะมาแนะนำมาบอกเมนูน้ำเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากมี เพื่อนๆท่านผู้ชมมี เอฟ ซี ถามมาลุงหม่องก็เลยเออ ทำให้ดูซะหน่อยนะครับ ในคลิปหน้าก็คงจะเป็นเมนูชงน้ำปกติทั่วไปนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ